สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ปริญญาภาพยนตร์ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ปริญญาภาพยนตร์มาในงานอุปสมบทครับเรื่องงานบวชครับ อยู่พิกัดครับ อยู่บ้านสวายตำบลจารพัฒน์อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้มาทีมงานมาแบบเต็มที่ครับ รู้สึกว่าเร็ววันนี้เร็วมากครับ รถหน่วยครับจอดวันนี้พื้นที่แคบครับ ลงจอสิบสี่เมตรครับ ฝั่งซ้ายเรียบร้อยแล้วครับว่าไงพี่อ๊อฟวันนี้โอ้โห <laughs> ไม่มีตาม <laughs> อะไรสายหัวเลยบ่
ร้อน
ร้อนเหรอไอ้เฟสโอ้ยเฟสสู้ๆกับพี่เจครับวันนี้ทีมงานอยู่ครบครับโอ้
ร้อนจนขนลุกอ่ะ
โอ้ร้อนคนลุกเลยเหรอครับฝั่งซ้ายเรียบร้อยแล้วครับเหลือฝั่งขวาครับเครื่องเสียงในงานดังมากครับโอ้พี่เซลไปทำอะไรมานี่ฮะโอ้ไปมุดอะไรมา <laughs> เหมือนเดิมครับวันนี้ลงจอสิบสี่เมตรครับตู้เบสเสียงกลางว่าไงพี่โจ้ไหวไหมนี่ <laughs> ยิ้มไม่ไหวหรอโอ้ร้อนครับร้อนเรียบร้อยครับฝั่งซ้ายมือครับ center บนจอเรียบร้อยครับวันนี้แต่วันเลยครับวันนี้น่าจะเสร็จเร็วตามกำหนดครับทีมงานมาครบเร็วครับอย่าไปกินมะพร้าวเด้อ <laughs> เดี๋ยวต้องวิ่งกลับบ้านนะ <laughs> กินมะพร้าวเนี่ยวิ่งกลับบ้านนะ <laughs> รับพิกัดครับอยู่บ้านสวายตำบลจารพัฒน์ศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับวันนี้มาพี่แป๊ะผู้จัดการมาพอดีแป๊ะสวัสดีครับนี่ผู้จัดการวันนี้มาแต่เช้าเลย
ครับมาแต่เช้า
<laughs> กลัวกลัวบรรยากาศ
บรรยากาศไม่น่าไว้วางใจ
อบอ้าวใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> บรรยากาศอบอ้าวนี่น่ากลัวมากเหมือนวันนั้นเลยนี่นี่บรรยากาศอย่างนี้เองจำได้ครับ นี่ครับบ้านเจ้าภาพครับ ฝั่งนู้นครับเจ้าภาพ นี่ก็พ่อเจ้าภาพครับ นี่เป็นรถคุมพลังเสียงของปริญญาครับ เซราวครับเซนเตอร์สายขวาข้างหลังครับ อืม เป็นรถคุมพลังเสียงของปริญญาวันนี้อยู่ในบ้าน พ่อเจ้าภาพเลยครับ เจ้าภาพใหญ่นะครับนี่ เหมือนเดิมครับปริญญาครับวันนี้แต่ที่ แคบคนละฟากเลย <laughs> คนละฟากเลยครับ เออวันนี้มาในงานอุปสมบทครับขอบขอขอบคุณท่านเจ้าภาพครับคุณ พ่อบรรจงใจงามคุณแม่นารีใจงามครับ นี่ฮะเจ้าภาพครับ นี่เจ้าภาพใหญ่เลยครับ <laughs> วันนี้ใส่เสื้อปริญญาด้วยครับ <laughs> ตอนนี้ผู้จัดการขยับรถไปฝั่งขวามือครับ ตู้ลงตู้เบสฝั่งขวาครับ แดดร้อนมากครับท่านผู้ชมวันนี้ พิกัดครับย้ำอีกทีครับพิกัดครับ บ้านสวายตำบลจารพัฒน์อำเภอศรีขอรภูมิครับสุรินทร์ครับ เป็นหน่วยนางน้องใหม่เล็กๆครับไม่ใหญ่ เป็นระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง ครับ อ๋อ ขยับรถเพื่อ ลงตู้เบส <laughs> พี่เบนครับเจ้าภาพอีกท่านหนึ่งโอ้ไงเนี่ยเจ้าภาพรุ่นระเบีย อาจารย์กบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ครับ
จับขายไหม
นี่
มีก๋วยจับขายไหม
<laughs> จะสั่งก๋วยจั๊บวะครับ มีขายไหมครับ
เอฟ ซี กบจีซีนะครับ
<laughs> นี่ เอฟ ซี ปริญญาตัวจริงครับ งานไหนงานนั้นต้องมาครับ ขาดไม่ได้ลูกชิ้นอร่อย อร่อยครับ ลูกชิ้นแก น้ำจิ้มเนี่ยสุดยอดเลยครับ ชิมแล้ว <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ